ที่จังหวัดตรังนะครับที่หน่วยเลือกตั้งอาคารศรีปัญญาพรโรงเรียนควนวิเศษอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครตรังเพื่อที่จะสังเกตการนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อให้มั่นใจนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีความเป็นธรรมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้มีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับให้มาเลือกตั้งนะครับใช้สิทธิ์กันให้ได้มากที่สุดที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับในการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรอื่นๆนะครับที่ทางราชการออกให้มีรูปถ่ายมีเลขประจำตัวสิบสามหลักอย่างเช่นบัตรที่เจ้าหน้าที่ของรัฐใบขับขี่หนังสือเดินทางนะครับก็ตรวจสอบสิทธิ์เข้าคูหานะครับรับบัตรสองใบโดยใบสีเขียวก็จะเลือกสมาชิกสภาเทศบาลนะครับกากบาทแล้วก็เลือกผู้สมัครได้ไม่เกินหกคนส่วนบัตรอีกหนึ่งใบครับเป็นบัตรสีเหลืองครับเลือกนายกเทศมนตรีกากบาทเลือกผู้สมัครนะครับได้ไม่เกินหนึ่งคนที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่นะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์สำหรับในเทศบาลนครตรังนะครับก็มีเขตเลือกตั้งนะครับทั้งหมดสี่เขตด้วยกันจำนวนหกสิบหกหน่วยเลือกตั้งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลครับจำนวน สี่หมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีจำนวน สี่หมื่นสามร้อยสามสิบสอง คนครับ